พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ครองราชย์ราวพระพุทธศตวรรษที่ 1724 ถึง 1761 ถือเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของอาณาจักรขอม พระองค์ทรงสร้างปราสาท ศาสนสถาน ถนน สะพาน และสถาปัตยกรรมมากมาย เพื่อแสดงถึงพระราชศรัทธาและความรุ่งเรืองของพระนครหลวง หรือนครธม แต่ภายหลังจากสิ้นรัชกาลอำนาจของอาณาจักรกลับเสื่อมถอยอย่างรวดเร็ว ศาสตราจารย์มาเดเลนจิโต หรือมาเดเลนจิโท เคยอธิบายว่า ประวัติศาสตร์กัมพูชาในยุคหลังชัยวรมันที่ 7 เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลักฐานทางจารึกขาดหาย กษัตริย์ผู้สืบราชสมบัติมีชื่อปรากฏประปราย และมักถูกเล่าผ่านตำนานหรือพงศาวดารที่เขียนขึ้นภายหลัง ซึ่งสะท้อนความพยายามของผู้เขียนในการอธิบายการเปลี่ยนราชวงศ์และความเสื่อมถอยทางการเมืองที่เกิดขึ้น หลังชัยวรมันที่ 7 มีการสืบราชสมบัติผ่านพระเจ้าอินทรวรมัน พระเจ้าชัยวรมันที่ 8 พระเจ้าศรีนนทรวรมัน พระเจ้าศรีนนทรชัยวรมัน และพระเจ้าชัยวรมาธิปรเมศวร แต่ร่องรอยหลักฐานมีอยู่น้อยมาก โดยเฉพาะช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ที่ถือเป็นยุคเงามืดของอาณาจักรขอม ในราชสำนักยังคงมีการนับถือศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกาย ควบคู่ไปกับการแพร่หลายของพุทธศาสนาลัทธิเถรวาท ซึ่งนับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ความรู้ทางภาษาบาลีเริ่มขยายตัว ปรากฏจารึกบาลีครั้งแรกในพ.ศ. 1852 แสดงให้เห็นว่าศาสนาพุทธแบบเถรวาทค่อยๆแทนที่ความศรัทธาแบบมหายาน และพราหมณ์ไสยวนิกายในพระนคร ตำนานเล่าขานถึงนายแตงหวาน ชายสวนผู้เพาะปลูกแตงหวานที่มีรสเลิศ จนกษัตริย์องค์หนึ่งโปรดปรานเป็นพิเศษ ทรงสั่งให้ชาวสวนถวายแต่พระองค์เท่านั้น และยังพระราชทานหอกแก่เขาเพื่อป้องกันผลแตงจากผู้ลักขโมย คือหนึ่งกษัตริย์เสด็จเข้าไปในสวนเพื่อลิ้มรสแตงด้วยพระองค์เอง นายแตงหวานไม่รู้ว่าเป็นกษัตริย์ จึงใช้หอกที่ได้รับพระราชทานป้องกันสวน และเผลอสังหารพระองค์ลง เรื่องราวนี้สะท้อนถึงโชคชะตา และการเปลี่ยนราชวงศ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ในสายตาของผู้เรียบเรียงพงศาวดาร หลังเหตุการณ์นั้นเกิดประเพณีการเลือกกษัตริย์โดยช้างหลวง ซึ่งจะเดินไปหยุดอยู่เบื้องหน้าผู้ที่สวรรค์ลิขิตให้ขึ้นครองราชย์ ช้างได้หยุดต่อหน้านายแตงหวานทำให้เขาได้รับการยกย่องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน และได้อภิเษกกับพระราชธิดาของกษัตริย์องค์กร กลายเป็นการเปลี่ยนราชวงศ์ที่ดูเหมือนชอบธรรมตามคติการปกครอง พระเจ้าแตงหวานทรงขยายอำนาจ ปราบปรามหัวเมืองที่แข็งข้อ และวางรากฐานให้พระโอรสพระเจ้านิวานบท ขึ้นครองราชย์ต่อในราวพ.ศ. 1889 ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสายราชวงศ์ใหม่ที่สืบเชื้อสายจากสามัญชน ตำนานนายแตงหวานและพระเจ้านิวานบท ปรากฏชัดเจนในพงศาวดารเขมรยุคหลัง โดยมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์จริงในทางการเมือง กล่าวคือ เป็นยุคที่กัมพูชาต้องเผชิญแรงกดดันจากกรุงศรีอยุธยา ที่กำลังขยายอำนาจขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในภูมิภาค ตามพงศาวดารฉบับออกยานง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ยกทัพเข้าตีพระนครหลวงในพ.ศ. 1893 แม้ศักราชอาจคลาดเคลื่อน แต่สะท้อนว่าพระนครเริ่มไม่อาจต้านทานกำลังทัพอยุธยาได้อีกต่อไป กษัตริย์และเชื้อพระวงศ์เขมรต้องย้ายศูนย์กลางอำนาจลงไปยังลุ่มน้ำโขง เช่น เมืองบาซัน เมืองศรีสันทร และต่อมาคือพนมเปญ ในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 พระนครถูกทิ้งร้างหลายครั้ง และสุดท้ายหลังการรุกรานของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยา แห่งอยุธยาในพ.ศ. 1974 เมืองก็ถูกปล้นสะดมและสูญสิ้นความสำคัญทางการเมืองโดยเด็ดขาด เครื่องราชประยูโภค เทวรูปและประติมากรรมจำนวนมากถูกอัญเชิญไปยังกรุงศรีอยุธยา เป็นการยืนยันว่าอำนาจสูงสุดได้เปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว แม้เรื่องราวของนายแตงหวานจะมีลักษณะกึ่งตำนาน แต่ก็สะท้อนภาพความเป็นจริงหลายประการ ได้แก่ 1. การเปลี่ยนราชวงศ์ ตำนานทำหน้าที่อธิบายว่าทำไมราชบัลลังก์จึงตกไปอยู่ในมือของบุคคลที่ไม่ได้สืบสายกษัตริย์โดยตรง 2. ความไม่มั่นคงทางการเมือง การที่กษัตริย์ถูกฆ่าโดยชาวสวน บ่งบอกถึงความเปราะบางของราชสำนัก และความเสื่อมถอยของอำนาจกษัตริย์ 3. การพึ่งพาความศักดิ์สิทธิ์ การใช้ช้างหลวงเลือกกษัตริย์เป็นนกลไกสร้างความชอบธรรมตามคติสวรรค์กำหนด 4. การปรับตัวของกัมพูชา ตำนานนี้อาจถูกเล่าใหม่ในยุคหลังเพื่อสร้างความภาคภูมิใจแก่ชนชั้นนำที่ไม่สืบสายกษัตริย์ดั้งเดิมโดยตรง แต่ยังต้องการฐานความชอบธรรมทางประวัติศาสตร์ หลังสิ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาณาจักรขอมมีการสืบราชสมบัติอย่างต่อเนื่องอีกไม่กี่รัชกาล ก่อนที่พงศาวดารเขมรจะเล่าถึงพระเจ้าแตงหวานและพระเจ้านิวานบท ในฐานะผู้สถาปนาราชวงศ์ใหม่ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 20 การเสื่อมถอยของพระนครหลวง สัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับการผงาดขึ้นของกรุงศรีอยุธยา เรื่องเล่าของนายแตงหวานจึงไม่ใช่เพียงตำนานพื้นบ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากความรุ่งเรืองสูงสุดของพระนคร ไปสู่ยุคแห่งการเสื่อมถอย การสูญเสียราชธานี และการปรับตัวของกษัตริย์เขมร ในการเผชิญหน้ากับมหาอำนาจไทยและเวียดนาม ตำนานนี้ยังคงมีคุณค่ามหาศาลต่อการเข้าใจจิตสำนึกทางประวัติศาสตร์ของกัมพูชา และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยรวม